สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม CG enjoy นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพืชชนิดหนึ่งนะ พืชชนิดนี้เรียกว่าเม็ดต้อยติ่งนะครับ เป็นพืชที่เวลาโดนน้ำมันจะแตกนะครับ แตกเห็นข้างในเลยลักษณะของต้นต้นพืชชนิดนี้ต้นเม็ดต้อยติ่งนะครับ มันมันจะเป็นต้นที่มีดอกสีสีม่วงนะครับ แล้วตอนแรกที่มันยังไม่แก่จะสีเขียวนะครับ พอมันแก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เหมือนที่ผมเคยให้ดูแบบนี้นะครับ มันจะแก่เป็นสีน้ำตาลครับ ส่วนอันที่ยังไม่แก่นะครับ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ นี่ครับ แตกต่างกันตรงลักษณะนะครับ สีเขียวกับสีสีอ่าน้ำตาลนะครับ ส่วนดอกจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งดอกข้างในก็จะมีเกสรนะครับ แต่มันเล็กมากครับ ซึ่งดอกมันอ่อนมากเลยครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูภาพรวมครับเดี๋ยวเราไปลองทดลองกับน้ำกันเลยครับ อ่าเราเก็บเม็ดต้อยติ่งมามากพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเวลามันระเบิดมันจะระเบิดแรงแค่ไหนนะครับอ่ะอ่ะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวสามสองหนึ่งเทแล้วนะเทเทอ่ะอ่ะอ่าทุกคนเห็นกันแล้วครับว่าการระเบิดของเม็ดต้อยติ่งมันแรงขนาดไหนเหมือนระเบิดแบบไม่มีวันหยุดเลยนะครับสำหรับใครอยากไปเล่นเม็ดต้อยติ่งแบบนี้นะครับ ก็ไปเก็บได้นะครับ ที่ไหนก็ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ